อุ้ย shit.
เอาวางไว้ก่อน เอา เอาเกียงผสมผสมปูนอะไรมันเข้ากันก่อน เอาตัวนั้นมาดีกว่า ตัวที่ตักปูนอ่ะ มันมันมีฟัน มันจะได้ผสมง่ายอ่ะผสมให้เข้ากันเลย ต้องเข้ากันเป็นสีเดียวกันเลย ห้ามมีสีผสม
Can I use my hand?
Yeah, why not?
ปูนเยอะไปปะเนี่ย
ไม่หรอกครับ
หรือว่านี่มันเข้ากันแล้ว
ยังยังต้องเป็นสีห้ามห้ามเห็น ห้ามเห็นตัวทรายครับ ปูนเยอะเวลามันกดใบไม้มันจะได้เนียน
ที่เขาใช้ทรายเยอะๆเพราะว่ามันเปลืองใช่ไหม
โหนมันก็ช่วยแข็งแรงหน่อย
ปกติ อ๋อ I don't know that.
เอาใหญ่ๆโยนโยนทิ้งครับ เอามุมมุมเอามุมมุมมาให้หมด ให้ให้ทุกอย่างให้มันเข้ากันให้หมด ปูนน้อยไปนะต้องสิไปเอาปูนมาอีกครับ
โห really?
เอาไปตักมาใส่หน่อยนะสีมันออกทรายเยอะไปหน่อยนะไหนมันหนาไหมเกลี่ยดูดิ เกลี่ยดูดิเกลี่ยมันเสมอเสมอ เกลี่ยมันเท่าๆกันเนี่ยนี่นี่วิธีการทำนี้ อ่ะปล่อย
Jeez, I think I can do it.
ปล่อยปล่อย เออแค่นี้พอละอ่ะเอาน้ำผสมนิดนึงทีละเอาเอาตัวใสผสม
หนึ่ง
ค่อยๆเท ไม่ไม่อย่าไปนะ
ไม่ไม่มันยังไม่เข้ากันเลย
อ่าโอเค เราต้องทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงค่อยเอาใบไม้มารีด ต้องมีลูกกลิ้งด้วย ลูกกลิ้งอยู่บ้านมี
ต้องเอาถาดนี้กลับบ้านใช่ไหม
เนี่ยต้องยกใส่รถไป
Jeez.
อ่ะเร็วๆครับเอาใหญ่ๆทิ้ง โอเค เอาน้ำเทใส่ได้ละแล้วค่อยกวนอีกทีนึง
Jeez, I hate big block.